สวัสดีครับมาต่อกันอีกสักหนึ่งชุดนะครับ พอดีมีของเพิ่งมาถึงนะครับเป็นเหรียญ รุ่นแรกนะครับ หลวงปู่หงส์พร้อมกล่องนะฮะหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรก พร้อมกล่องมีเข้ามา2เหรียญนะครับ รอบนี้ใครไม่ทันก็ต้อง <laughs> ขออภัยนะครับ รอบนี้มาให้2เหรียญเลยนะปี2541นะครับ นี่สวยๆนอนกล่อง กำลังแรงนะกำลังแรงหลวงปู่หงส์ พรหมปัญโญนะครับ สวยๆผิวเดิมนะผิว ลมดำบางๆออกน้ำมัน ออกลุ้งๆน้ำมันก๊าซนะครับ มาพร้อมกล่อง เหรียญละ700 บาทนะครับรวมส่งนะหลวงปู่หงส์ก็ มา2เหรียญใครไม่ทันรอบที่แล้วก็ลองทักมาดูนะครับ บัวใหญ่หลวงพ่อสุดนะครับวัดกาหลงนะหลุดจองนะครับวันนั้น เปิดไป 4,500 พอดีพี่เขาปิดด้วยความรวดเร็ว นัดผม25นะครับแล้วก็ ติดต่อไม่ได้แล้วนะครับ ก็ วันนั้นจะปิดกันหลายคนนะแต่พอดีพี่เขาทักมาก่อนก็ให้เขา ก็ บิดไปแล้วนะครับ โดนเทนะฮะก็เอาราคาเดิมนะครับ 4,500 นะใครพร้อม ก็ปิดได้เลยนะครับราคานี้ผมบอกเลยว่าขาดทุนนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะเอามาแบ่งปัน เปลี่ยนหน้าทุนคืนบ้างอะไรบ้างนะครับปกติธรรมชาตินะครับขายพระขาดทุนกำไร เรื่องธรรมชาตินะครับ หลวงปู่เจียม หลวงปู่เจียม หลวงปู่เจียมสวยแชมป์โลกเลยนะครับเหรียญนี้เอา500 บาท สวยๆ พระ เดิมๆเลยนะครับ500 บาท เสมาหลวงปู่เจียม500 บาท <coughs> ชินราชเนื้อตะกั่วนะครับเนื้อชินนะหลวงพ่อเฮียงวัดป่าอรัญญิกาวาสนะครับ ปี05นะครับหลวงปู่เฮียงชลบุรีนะ ท่านจะดังพระปิดตานะพระปิดตาเล่นกันแพงนะครับหลายพันถึงพันปลายๆเลยนะอันนี้เป็นทำตอนนี้ของท่านเป็นทำเป็นพิมพ์ชินราชนะครับ มีมวลสารเก่าของพระกุนะครับ เนื้อชินของพระกุมาผสมด้วยนะฮะ ออกแบบด้วยสวยสดงดงามนะครับ ตะกั่ว พุทธคุณนะครับป้องกันของมีคมนะครับเมตตานะ อ่านประวัติท่านไม่ธรรมดานะครับ ป้องกันของมี คมนะครับกระสุนปืนนะครับ แล้วก็เมตตาก็เป็นเลิศนะครับของวัตถุมงคลของหลวงปู่นะ ชินราชปี05เนื้อตะกั่วนะครับพี่เอาไว้ๆนะเอา800 บาทนะครับ มีดหมอนะครับ วัดท่าโขงกรรมการมีดหมอกรรมการวัดท่าโขงนะครับ มีดหมอกรรมการ วัดมหามีดหมอมหาปราบวัดท่าโขงกรรมการนะครับอันนี้เป็น ไม้นี่มันแวบเลยนะน่าจะเจ้าของน่าจะมีการใช้มานะครับ ถักด้วยหวายนะฮะ มีด กรรมการวัดท่าโขงหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ หลวงพ่อเพี้ยนนะอันนี้เป็นหลวงพ่อเพี้ยนวัดท่าโขงกรรมการ วัดท่าโขงนะครับ หลวงพ่อมีดหลวงพ่อเพี้ยน กรรมการวัดท่าโขงนะ ก็เอาไป 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทนะผมว่าราคาน่าจะ ถูกกว่า <laughs> ออกจากวัดอย่างเงี้ยราคานี้ก็แบ่งๆกันถ้าราคามา ไม่แพงมากก็ไปได้นะครับ เดี๋ยวนี้รูปมีดออกใหม่ๆต้องมีถึง 1,700 1,800 แล้วนะ ตัวใบนะครับตัวใบยาว5นิ้วนะครับ ด้ามประมาณ4นิ้วนะ ด้ามกับใบรวมกันเนี่ย9นิ้วนะครับ9นิ้วนี่ถือว่า ขนาดกำลังพกพานะไม่ขี้เหร่นะครับไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับกำลังเหน็บนะกำลังน่าใช้นะ ก็เอา 1,500 บาทนะครับรอบนี้ก็ มีแค่นี้นะครับคิดว่าน่าจะวันนี้น่าจะจบแล้วนะครับว่าใกล้หมดแล้ว ใครสนใจก็ทักมาเหมือนเดิมนะครับ Line ID ACALLVETE นะครับหรือ Facebook นะครับธนวัฒน์ซับพ่วงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ